กูเห็นเยอะจัดเลยอะ
กูโดนตี้หนึ่งนั่นแหละตอนนี้ นั่นกูสับต่ออยู่
กูว่า เฮ้ยไงให้เป็นทีม เฮ้ยโอ
เนี่ย้
แตกครับไอ้ของไม่แตกไอ้นี่กูผิด
โอ้เพื่อนกูไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูต้องการกระสุนไลท์มาก
โอ้เหลือ50ดูดิ
ไม่แบบเอามึงใช้ไลท์เหมือนกันเหรอ
เปลี่ยนกลับมาเหมือนกันเนี่ย
ถ้ามึงมันโดนวงบีบ
มีคนเล็งกูอะดิ
ทุบ
โอเค ตายปะไหนไอ้เฮียนั่นน่ะ
ว่าตาย
แตกก็แตกโลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง
แล้วมันทับก่อนมันดาวนะเฮ้ย
เออ เพื่อนล้มมาเพื่อน
ติ๊กไม่อะไรให้เพื่อนหน่อยวะ
เออ กูไปคุยกับหมอนเอง
หมอน
รู้
มันโดนเล่นอยู่มัน
ฮัลโหล what's your name ฮัลโหล
โดนเล่นอยู่ปากกาเป็นกล่องละ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาชิงจั่ว
ก็แตกก็แตกเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้สวัสดีครับยามาเฮาชิงจั่ว
โดน
ว่าอะไรไม่กัดไข่
สวย มันวางโล่มันวางโล่
สวยดี
เออ
เป็นของกู
เจ้าเหรอ
สวย
แม่งเลือดอะ
หมอนเล่นต่อหมอนเล่นต่อ สวย รับให้รับให้ เล่นต่อเลยแล้ว วงเหรอ หมอนกูอยู่ชั้นบนสุดนะเออขึ้นมาดีกว่า
เหี้ยกูเสียใจ
โฟกัสยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน โอเค มามามาหลังมึงหลังมึง ไอ้ตัวเดียวมันทุบมันทุบอยู่มันทุบอยู่ หลังมึงหลังมึงไอ้เหี้ยแม่งทุบ แม่งค้อนใส่ กูมาช่วยบัฟมังเคน
น็อกหนึ่ง
มันโดนเติร์ดอีกเหรออ๋ออันนี้มันเลือดลงแล้ว
หมอตัวท้ายสวย
ปะเคนกูมาหามึงต้องแตกกูนะ เดี๋ยว มันน็อกไปหนึ่งเหมือนกัน
แม่งเลือดแม่งเลือดแม่งเลือดหนึ่ง
โอ้มันลุกแล้วเหรออ๋อไม่ใช่คนละตัวคนละตัว
ตัวท้ายปะ สวย
มาจะตายเอาที่เกี่ยไหมพี่มีมุมปะ เอาเพื่อน อันที่มันหรือเปล่าไม่รู้
น็อกน็อกน็อก เฮ้ยชุบชุบได้ยินเสียงชุบ
เอาดิเปียวมามาละ
ตาย กูซ้ำแม่งละ
โอ้ยแรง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 กูไม่แน่นว่ะเพื่อน เจอเต็ม ไป
มันปาเน็ตมา เน็ตมาเลยเด็กกู กูปาเน็ตมา ไม่ขึ้น มาใต้มาใต้ สวยสวย เฮ้ยหลังหลัง ตอนนึงนะตอนนึงนะ
โอเค ขอแบตไว้หน่อยมาดีไอ้น้องมึงทำทำไมมึงทำทำไม
ดี ขึ้นมาดีขึ้นมา
ทุบป่ะ โอเค โอ้ยโอ้ยมันวาร์ปขึ้นมาว่ะเพื่อน มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะบนสุดอ่ะบนสุดบนสุดตัวหนึ่งบนสุด บนสุดตัวหนึ่ง นี่นี่นี่
ปั๊มก่อนปั๊ม
อยู่กูอยู่กูเปียวเปียวเปียวขึ้นมาแล้ว ลุมเลยลุมเลย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
เดี๋ยวไปงี้
บินเลยปะบินเลยปะ
ยังไม่มี
ล้มแล้วล้มแล้ว วันนี้พี่ วางไปเอ้ยไล่ดีนสุดตัวท้าย
น็อกน็อกน็อก
อ๋อมันพอร์ตแล้วมันพอร์ตแล้วมา
ตามมาตามมา
ตรงกูตรงกูตรงกูเอาเหรอเข้าพอร์ตมาเด็กล่ามัน วันนี้ปี ไอ้เฮียนี่ zipline นี่มันมานี่มันมานี่โอเคนขึ้นบ้านเนี่ยขึ้นบ้านเนี่ยขึ้นบนหัวเนี่ย
ขึ้นมา นี่
ไปขึ้น mark แดงเลย นี่มันมานี่แล้วมันมานี่แล้วไล่เลยไม่ขึ้นบ้านละ มึงจะเร็วแค่ไหนวะ สวัสดีครับ
เอาเย้ลง
แต่แล้วเหลือ40เองอะเลือดอะ
สวย
มึงจะ
อ่า
เอาเลยป่ะ
เอาดิ
ลงหัวเลยนะ กูแอดมินลงหัวเลยนะสอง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  สาม จะน็อกเออสวย เดี๋ยวยิงฟรีเปียว สวยสวยยิงหลามมันยิงหลามมัน
น็อกหนึ่ง
เออแต่ได้
น็อกหนึ่งอ่ะเว้ยเสียงน็อกหนึ่ง
มันนิดเดียวเองอ่ะมันอ้อมมันรอดนะ โอเคกลับไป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 
กำลังไป
ที่มันโง่ไอ้เหี้ย คนวงไม่เป็นกลับมาเลยกลับมาเลยเดี๋ยวเล่นหน่อย ควันให้ไม่ได้เฮ้ยกลับแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวฟ้ากลับ
โอ้
แม่งไม่ให้เล่นเลย
ขอ
โล่มันไม่ได้หมอนขึ้นไม่ได้มันติดโล่
ขึ้นไปได้มันติด
ดาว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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไหนมันวิ่งเหรอ อยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่วิ่งอ๋อ ยิงอยู่ยิงอยู่ กู reload นั่งขอ reload นั่ง ยิงอยู่ยิงอยู่ มันต้องโดนวงละ ประมาทพวกกูไงอยู่นี่อยู่นี่กูเห็นอยู่นี่อยู่นี่ กูระเบิดกูระเบิดซ้ายกูระเบิดซ้าย
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่
แตก
เจ็บเจ็บ
เดียว
สวย
ไม่ไหวพวกกูหรอก มันคงแบบร้องอะไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แรงนี้แล้ว ยิงอย่างแรงไอ้เหี้ยแต่ละคน